เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ตกกา ตกอยู่ดีไอ้ชิบหาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับมาวันนี้เราเล่น Bedwars กันต่อนะครับผมหลังจากที่เราได้กระแสดราม่ามาดังมากเลยนะครับดราม่าก็แย่แล้วไปต่อเนื่อง
แฮกเกอร์
ตอนนี้เราอยู่สีแดงนะครับอยู่กับเพื่อนของเพื่อนของผมเองนะครับแล้วก็มีน้องเซนนะสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ
รู้สึกว่าเราต้องต่อไปเอาเพชรก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตรงกลางนี่มันเออใครตกอะไรวะ โอ้โห อย่างมึนนะ เอาได้วะเออเอาเพชรเออพูดผิดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาเพชรก่อนนะใจเย็นๆเฮ้ เชิบเชิบเชิบ
เขียวมานะพี่เขียวมา
เขียวมาแล้วเหรออยู่ไหนอะโอ้เขียวมาเขียวมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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  ไอ้โคตรหน้าด้านเลยกูกูอัพไปนะอัพไปนะอัพไปนะ
อัพเลยอัพเลยอัพเลย
อัพเลยอัพเลยอัพเลย
โอเค จัดไปสุดยอด
โอ้โหผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ฟ้ามาฟ้ามา holy fuck ฟ้ามาเฮ้ยทำอะไรทำอะไรน้องทำอะไรเอาเอาเอา อันนี้ก็อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่มีตายง่ายยังวะเออจะตายง่ายก็
อุ้ย
เขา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 ใช้นี่ไงพีแอกไง
ตายง่ายเกิน holy holy เอาฟ้าก่อนเอาฟ้าก่อน อดดีหน้าเอาเอาเอาโอ้โหมัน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 ตีมันตีไกลไปนะบางทีอะ อ๊บโอเคเรียบร้อยเยี่ยมไอ้สีเขียวมันต่อมาไวนะไปดูดิ เนี่ยมันจะมาตรงกลางมาเอาเพชรเอ้ยสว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 ยไทยสวยระวังรับไทยระวังโอเค
เดี๋ยวการฐานนะ
กินให้ละกินให้ละ โอเคคายอยู่คายอยู่ทำไมอ่ะทำไมใส่ skin เหมือนพี่เลยวะไอคนนี้มันใส่ skin เหมือนเราเลยวะใครก็ไม่รู้เนี่ยอยู่สีเขียวเนี่ยตกใจเลยโอ้โหเล่น skin เหมือนกัน
แฟนคลับ
โอ้โห ใครระเบิด โอ้โหแม่งดูแม่งระเบิดสีเขียวอุ้ยสีสี
อุ้ยเชียแต่
เอาอ่ะ
เหลืองสีเหลืองแตก
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วไทยเดี๋ยวไปช่วย
go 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 go
เปิบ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 
โหระวังสีฟ้าด้วย
ไหนไหนไหนไม่กลัว
เดี๋ยวผมผมเป็นไอ้นี่
วัดวัดดี
มัง กร
วัดดีเจ้าหน้ากากจิงโจ้เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยคิดอึ๊บอึ๊บ
บินเลยแล้วมันกระโดดลงไปแล้ว
คือมีน้องมีผมมีของมาฝากพี่
โอเคโอเคโอเคสวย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 
หืม โอเค thank you
สวย สวยเอาให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดนั่นแหละเยี่ยมเหลือเอาเหลือคนหนึ่งอ่ะเอาหมดแล้ว
แม่ง ทำลายล้าง ลองลองเอาไป
เซนเซนเซนมานี่หน่อยเซนมานี่หน่อยเอานี่ไปอัพให้หน่อย
เยี่ยม เยี่ยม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 
อัพดาบอัพดาบอัพดาบ
เอ้ยตอนนี้ฟาร์มสีสีเนี่ยนะสีเหลือง
อัพดาบคืออะไรซื้อดาบอ่ะพี่
เอาอัพช้ำเน็ตอะ
เอ้ยมีนมีนมีนตอนนี้ฟาร์ม
ว่าว่า
โอเค
ฟาร์มสีเหลืองแล้วนะเว้ยสีเหลืองเคลียร์แล้วแต่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา
สีฟ้า แมปเอางงงง
อัพแล้วพี่
เอา
ตายไป
งงเอางงดิ
สีเขียวหน่อยสีเขียวหน่อย
แล้วมันตายไปแล้วเออสีเหลืองมันโดนทุบแล้วมันมันนั่งทุบต่อพี่
เฮ้ยงงเลย งง เรียบร้อยก็แดมโอเคโอเคโอเค
เร็วดิเร็วดิจะตายแล้วจะตก
เดี๋ยวผมเฝ้าก่อนนะ
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 เพื่อนเพื่อนดูมันเอากูดูมันโอ้โหเข้าหลังไม่ไหวไม่ไหวกลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขอกลับก่อนนะเออ
อุ้ย
โอเคเยี่ยม
อุ้ย อุ้ยเออ
โอ้โหมีนตก
มันจะแตกแล้วอีกนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเห็นเหมือนกัน
ถ้าได้ขุดเร็วกว่านี้นะได้แล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตะกี้ทำดีละโอ้ขอเก็บหุ่มของ
มี
มาวะ
โอเ
ต้องการ
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ค
มีทองอันหนึ่งนะ
เพชร อยากได้ emerald ว่ะ
เดี๋ยวผมไปเอา เดี๋ยวผมไปกลางนะ
ได้ได้ได้ทอง
ได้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 ไปเลยไปเลย
เอ้ย
โอเคโอเคไปไม่
โอ้ยเขียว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 เนียนเขียวเนียนเขียวเนียนเขียวเนียนโอ้โหเนียนเลยเนียนเลย
เขียวมาเหรอ เกือบแตกแล้วเกือบแตกแล้ว
เนียนเลยเกือบแล้วเกือบแล้วแม่งมาอย่างเนียนเลย
เปียะเลย
อ้าย
สีเขียวอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่พี่พี่ก้า
โอ้โห
อะไรมาอะไรมา
เอ้ย
มันมีธนูมันมีธนู
โอ้โหไปเกิด ไปเกิดตามพี่ก้าเลย
ไปตายเลยครับไปเกิดใหม่เลยฮะ
ไอ้เขากันบ้านซะเยอะขนาดนี้เหินขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ยสีหวัดดีสีโอ้โห
ไอ้ก็ พอแล้วไม่ต้องสร้างบ้านแล้วเซน
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เซนไม่ต้องสร้างบ้านแล้ว
โอเคโอเคโอเค
สีเขียวมาสีเขียวมา
โอ้โหโอ้โหเอายังยังไงอะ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 เออตายเรียบร้อยสีฟ้าแม่งเนียนนะเว้ย
เออ
ระวังระวังสีฟ้านะเว้ยสีฟ้าระวังไปหาโอเคโอ้ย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 มึงมึงเอาโอ้ยโอ้โห
สีเขียวมาบ้าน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 
โอ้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 
โอ้ยมันตีแล้วมันตีแล้วมันเข้าไปตีแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห สีฟ้าแม่งตีโคตรแรงอะ
ไม่ให้หรอก
สีฟ้าตีโคตรแรงอะเพื่อนโอ้โห
กูไม่ให้หรอก
เขาลงมาทำไม
กูไม่ให้หรอกกูไม่
โอ้ย มันตีผม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่
ลงมาทำไม
กูไม่ให้หรอก
ไหนอยู่ไหน
อะ
กูไม่ให้หรอก
อยู่ไหน โอเคตายยังตายยัง
อุ้ยเขาครึ่งหัวใจ
โอ้โหเพชรเต็มตัวเลยเมื่อกี้มึงตีกูหล่น
เฮ้ยโยนบล็อกให้หน่อยโยนบล็อกให้
ทุบพี่ทุบทุบเอาทุบเอาทุบ
ไม่ไม่ไม่คือมันจะแตกแล้วไงตรงเนี้ย
ไปเอาบล็อกมาบังเอาวางแล้วเหลือครึ่งหัวใจวะตบ
เออ โอ้เมื่อกี้มาไม่ทันอ่ะ
สีเขียวมา
โห โอ้โห กูไปฆ่าสีฟ้ามาเมื่อกี้แม่งเก็บโหเจ้าพ่อเก็บทองปะเนี่ย โอ้โห
ทำไมทองเยอะเหรอ
เยอะเยอะมากอ่ะไม่ธรรมดาเยอะมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่างนี้ต้องโดพี่
โอ้โอ้โอ้โอเคกูเกือบตายเกือบตายชิบหายโอ้โอ้โอเคโอเค เอ้ยมีอะไรมีอะไรเดี๋ยวกูเนี่ยมีนไปเลยมีนสวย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 
เอาเลยเลย เดี๋ยวตีให้
สวยสวย เออ ได้อยู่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 เฮ้ยเตียงมันอยู่ไหนวะ
เอาอะ บาเฟ่ตาลิบันวะ
เฮ้ยเตียงมันอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเยี่ยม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  สวยมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วช่วยแล้วเออเอาเอาเอาหายไปเลย what the fuck เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันไอ้นี่ไอ้นี่จ้ำไอ้นี่จ้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้แม็กเฮ้ยเด็กตัวนึง เอ้ย
เฮ้ย
ตกใจ ตกอยู่ดีไอ้ชิบหาย โอ้ยเบรกไม่อยู่ ตกใจโอ้โหเล่นหวาดเสียวเลยเว้ยคนนี้คนคนนี้มันเอาเรื่องมันเอาเพชรทำอะไรได้บ้างวะดูอัปเกรดดูแป๊บ
มันอัพ
เอาเอาเอาอะไรดีจะเอาอะไรเอาดาบชาปะชาเอาชุดก่อนแล้วกันนะ ใช่ร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบก่อน
อ่ะไอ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 เซนสั่งอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะพี่งั้นผมอัพเลยนะผมเอาไปอัพเลยนะ
โอ้ย โอ้โอเคโอเค
เอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เอ็มไอ golem มัน golem มันตายแล้ว golem มันตายแล้วลุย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 มีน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 ไปมีนไปมีนไป
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
มีนมีนอย่ามามีนอย่ามามีนอย่ามา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุยกันดิ
อุ้ยกูตายกูตายกูตาย
ผม
ไงเดี๋ยว
เออ
รู้ว่าทีมเราต้องการ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก่อนแดมก่อนแดม
โทษโทษโทษกูหนีกูหนีกูตายกูตาย
ปุ้งปุ้ง
เฮ้ยผมปล่อยไปแล้ว
ปึ๊บ สวยสวยขุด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 เอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหืออือใครมันปาระเบิดเฮียอะไรมาเนี่ยโอ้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 ย
เจอเตียงแล้วเจอเตียงแล้วเจอเตียงแล้ว
เขาโหดกันมันว่ะ
เยี่ยม
โอเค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 ได้อยู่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 พอได้อยู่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 โอเคสีฟ้าสีฟ้าแตกเย้ชนะอ้าว
เอาอะ นั่งเฝ้าฐานจนเขาโอ้
เยี่ยม
โอ้
คิวโคตรเยอะ
ชนะโคตรง่าย
คิวกี่
อาจารย์เกมที่สองฟาร์มมึงมึงแย่งกูฟาร์มหมดเลย โอ้โห เออ มาเอ้ยเซลสีฟ้าเหรอวะเอาเรื่องอยู่นะ
เยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย
มีนต่อไปเลยมีนต่อไปเลยเดี๋ยวกัน
เฮ้ยมาเดี๋ยวกันเองเดี๋ยวกันเอง
โอเคกันกันแบบชั่วคราวก่อนกันแบบชั่วคราวก่อนงับ
โนสิ่งในตำนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเอาเพชรก่อนนะเดี๋ยวมา โอเค ไปเอาเพชรก่อนนะครับ
โอ้ยชั่วคราวมันอ่อนหน่อยไปพี่
แล้วชั่วคราวอ่อนหน่อยเอ้ยมินต่อไปยังวะมิน
เอ้ยกูว่าเดี๋ยวสักพักเขาโดนแบน
เฮ้ยไม่โดนบ้าเปล่า
โดนแบน
เฮ้ยเขารีพอร์ตเลย
คนไหนวะเอ็มเราสองเม็ดนี่มันฆ่ามึงวะโอ้มันกลับบ้านแล้วว่ะขอไปฆ่าก่อนแล้วกันกูหิวคนนี้กูหิวคนนี้ไม่ว่าไงกูต้องเอาให้ได้เว้ยคนนี้ต้องเอาให้ได้คนนี้ต้องเอาให้ได้กูต้องเอา
ตรงกลางอ่ะ ใช่ใช่ ผมฟาร์มอ่ะ
พี่ต้องเอาคนนี้ให้ได้ใช่ไหม
คนนี้ให้ได้ เอ้ยเออเออโอเคเอ๊บอย่างนั้นมันก็ไม่เอ้ยมันเก็บของใน emerald แล้วว่ะเอาเรื่องว่ะไหนไม่เห็นเจอเลย
เมื่อกี้มันจะมามันกลับไปแล้วเอ้ยสีสีแดงมาสีแดงมาเก้ามามากลางมา
เอาเหรอ แดงมาเอ้ยแดงมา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  โอ้โอ้โอ้ holy fuck
เอ อ
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเด้งกลับอ่ะเฮ้ยอ้าว what มีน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 ใจเย็นมีนมีนใจเย็นมีนใจเย็น
เอาเดี๋ยวดิ
เออเออเออโอ้ให้กูตกวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยสีเขียวสีเขียวโดน
มึงสร้างบ้านเลยไหม
สีเขียวโดนทำลายว่ะ
เอาอะ เหลือเรากับสีเหลืองแล้วอะพี่
โอเคโอเคฆ่าฆ่ากูฆ่าฆ่าสีแดงก่อนปึ๊บโอเคแวบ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 โอ้เยี่ยมอ่าขอแดม
ไอ้สีเหลืองมันเหลืองนะ
พี่จะไปเยี่ยมใคร
ขอแลกของเลย ปึ๊บเยี่ยมแล้วก็แลกดาบดาบเท่าไหร่แปดโหใช้แปดเลยว่ะโคตรเยอะเลยอ๋อต้องมีคนไปฟาร์มเพชรใช่ไหม
เยี่ยมใคร เอาเอาเอา เอาเอามาให้กู
เอ้ยสีเขียวมาว่ะเขียวมันห้าว
ไหนวะพี่ไทยพี่ไทย
เอ๊บเอ๊บ
เขียวมาบ้านเหรอ
ผมเก็บไว้ในกล่องไม้ในบ้านนะ
ไม่เขียวมาฐานมาฐานแดง
กล่องไม้ในบ้าน
เจอ W แท็บไปดิ
หูยทางโคตรใหญ่ โอ้โหสุดยอด
<laughs>
ขยัน
เออ
เอาอัพอะไรอัพอะไรอัพ
เดี๋ยวไปฟาร์มเพชรก่อนนะเดี๋ยวมาเอ้ย
อัพอัพชาร์ปชาร์ปชาร์ป
โอ้ กูต้องเลิกเล่นแล้วว่ะ
โดนอะไรโดนอะไร ทำไมเกิดอะไรขึ้น
<laughs> กูตอบว่ากูตกเองอะอะไรวะอืม แม่งเอ้ยอย่างเซ็งฮะ โคตรสุดเซ็ง
เขาบอกว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่จะมาพร้อมกับทางอันใหญ่ยิ่ง
เอิ่ม <laughs> คติใครวะ ห้าวันในการต่อโอ้ดูทาง
เออมึงดูมึงดู
ทาง <laughs> อูทางใหญ่ไปไหมเนี่ยบางที
ดูแล ไอ้เซนมึงดูแลบ้านไปเลยเซน
เออตก
เออ
ชิบหาย
เอิ่ม โหดูมันโอ้โหมันเอา end stone วางกันเฮ้ยมันมันโอ้โหมันสร้างบ้านเหรอวะดูสีเหลืองดิ <laughs> เห็นตรงกลางมันว่าโอ้โหมา
ไปเรามาวัดกันที่การสร้างบ้านเนี่ยทีมไหนสร้างบ้านสวยกว่า
ปึ๊บปึ๊บโอเค
ต่อแดง
กอแดม กอแดม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกอแดมแย่ไปโอ้โหมันวางกับดักแล้วนะประเด็นไม่ใช่อะไรขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษเออ อ่า
เอาสีเขียว
ระเบิดหันษาตูมโกโก้ครันอร่อยเป็นช็อกโกแลตไหมล่ะ
สีเขียวแตกแล้ว
เขียวเขียวหายละ
มึง
อุ้ยตกใจ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่สีน้ำเงินอะมาดิเอ้ยสีเหลืองมาดิมาดิมาดิ
ไปใครแลกบักกัน
ปึ๊บปึ๊บจิตเตอร์จิตโอ้โหมันมีอันนี้มี iron golem ด้วยประเด็นเออไม่เป็นไรกูฆ่าได้เออโอเค iron golem พังละ งับ
ผมรู้สึกสนุกกับการเล่นเบสบอลมากพี่
ปึ๊บ
เอบอ่
ใช
<laughs> ยืนเฝ้าฐาน
โอ้ยขอดำโอ้ยโอ้ยปึ๊บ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 
เปล่าพี่ผมนั่งสร้างบ้านอยู่เนี่ยดูดิทางแม่งโคตรใหญ่เลย
ว้าตายสีเหลืองสีเหลืองใกล้แตกแล้วอะลองไปดิเยี่ยมไป go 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 เราสายลุย <laughs> ไอ้กูหา มาเดินมานี่แบบทางลงเฮ้ยสีเหลืองมาว่ะสีเหลืองมันเอาเรื่องว่ะมี gapple ด้วยนะเว้ยไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่ระวังเดี๋ยวไล่ระวัง
ปึ๊บ ปั๊บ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 โอ้โอ้โอ้ no โอ้ยเหลืองมาเหลืองมาเหลืองมาบ้านเราเหลืองมาบ้านเรา
อุ้ยตายไลท์เมื่อกี้มันไอ้นี่เรา
ผมกลับไปกันแล้วพี่ผมกลับไปกันแล้ว
โอเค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 ตะกี้ตะกี้แม่
แวะแวะแวะ
พี่กี้
งโหสุดยอดสุดยอดเหลืองตายใช่ปะ
เยี่ยม เรียบร้อย
มาเหลืองไอเหลืองไอเหลืองมานะจริงมาวิ่งหนีทำไมอ่ะเฮ้ยกลัวกลัวกลัวหนีเลยนะอือเหลือสองคนไม่ดูดูมันวิ่งอ้อม
โก้
อืมอืม
มันเออวิ่งอ้อมแล้วเว้ยดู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 คนเราเอา
ผมรู้ว่าพวกพี่กลัว
เอา
ผมรู้ว่าพวกพี่กลัวความตายครับพี่
อุ้ย
ไอเมนไอเมนไอใครวะเมื่อกี้ไอมีนนี่หว่า
อุ้ยชิบหายแล้ว
เอาไอเมนอะ
มามา มาเลยมามา
โพสองไปพี่โพสองไป
เมนกูเองเมนกูเอง
เอาเร็วเร็วเร็วดักหน้าเร็วดักหน้าเร็ว อ้าวอุ้ยตกใจตกใจ
อะไรวะตกใจอะไรกัน
โอ้ย
นะ
ดาว
<laughs>
ไอคนนี้มันตีไม่ได้ทีวะเออตีตีได้ชิบไก่
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตี
เก้า เอาเร็ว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 
มันไม่ได้จับกับกูอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
อย่าเพิ่งตีเอาระเบิดไประเบิดกัน
เออเอาระเบิดแบบฮา
เอาเอากูโอ้ยมันมันฆ่ากูแล้ววะกูต้อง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 กลับ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ฐานอยู่ฐานอยู่ฐาน
เอาจะระเบิดไประเบิดมานับของ
เอาไหมล่ะ
เฮ้ยผมขอขอขอ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะโอเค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 โอ้โอ้
พี่ตายก่อนพี่
my god โอ้ my god โอ้
เฮ้ยพี่ให้ผมสกายไปก่อนพี่จะเสร็จแล้ว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือไว้ให้อยู่เหลือไว้ให้อยู่
อ่า บายบาย
เหลือไว้ให้อยู่เหลือคนเดียวเอาเลยเอาเลยเอาเลยไหนดูดิไหนดูดิ
ที่ระเบิด
โอ
เอาไอ้เหี้ยเด้งกลับ
้ ไปดูไปดูไปดูก่อนไปดูก่อนกำลังมันเลยฮะเฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเลยอะนานเอ้ยอย่าเพิ่งระเบิด
ไปละเราวิ่งไปกันพี่ก็
อย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิด
ไอ้วางไม่ได้ไอ้ fuck you เด้
อ้าวว่ะเดี๋ยวไม่มีตายว่ะ
คุย ว้ายลูก
เอาตก
อ้าวล่วงว่ะ
อะไรของเขาวะ
ยิงระเบิดไปแล้ว
เออ
ไม่ตายว่ะ
โดนตรงกลางอ่ะ
กูเองกูเองกูเอง
เร็วเอามือลุมเอามือลุมตบมาแล้ว
โอ้ยเอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้อย่าอย่าโอเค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 ปึ๊บคลิกไวคลิกไวคลิกให้ไวเอออ้าว
นี่ไงพี่
เยี่ยม
อ้าวโอเคชนะเยี่ยมเยี่ยม เอาเป็นว่าคลิปนี้เพียงนี้กันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเออถ้ามันไม่ออกให้วะเยี่ยม
บ๊ายบาย